ขยับไปที่สถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในวงการบันเทิงนะคะที่ก็ยังคงลุกลามไม่หยุดค่ะพบว่ามีคนบันเทิงออกมาประกาศติดเชื้อโควิด สิบเก้า กันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะล่าสุดดีเจเอกกี้ค่ะนักร้องหนุ่มมิวมียูรวมถึงนางเอกสาวโบเมลดาก็ได้ออกมาประกาศว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ โดยดีเจเอกกี้ได้โพสต์คลิปการตรวจ เอ ที เค ผลออกมาว่าพบเชื้อนะคะซึ่งในคลิปเจ้าตัวบอกว่าลุ้นมากหลังจากมีอาการเมื่อวันอังคารตอนค่ำๆรู้สึกมีอาการไอแล้วก็คันคอค่ะพอพุธตอนเช้าก็มีไข้ตรวจแล้วไม่เจอเมื่อวันอังคารและพุธแต่ว่าวันนี้เรามาตรวจอีกครั้งหนึ่งทุกคนจบค่ะซีซั่นนี้เราไม่รอดนี่ขนาดระวังมากๆก็ยังติดเลยทุกคนระวังตัวด้วยนะส่วนตอนนี้อาการทั่วไปดีขึ้นตามลำดับรักษาตัวอยู่ที่บ้านตามที่คุณหมอแนะนำค่ะเช่นเดียวกับนักร้องหนุ่มมิวมียูนะคะที่ได้ออกมาประกาศแจ้งข่าวว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งทางต้นสังกัด White Music ในเครือ จี เอ็ม เอ็ม Grammy ก็ขอแจ้งให้ทราบว่ามิวมียูศิลปินในสังกัดได้เข้าตรวจ เอ ที เค หลังจากแม่บ้านมาแจ้งว่าพบเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะแล้วก็ทางครอบครัวได้ทำการตรวจเมื่อวันที่ แปด เมษายนเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีปรากฏว่ามิวผลตรวจ เอ ที เค ขึ้น สอง ขีดค่ะซึ่งอาการเบื้องต้นมีปวดหัวแล้วก็ไอนิดๆไม่ได้รุนแรงจึงได้ทำการแยกกักตัวที่บ้านทำ Home Isolation นะคะเพื่อติดตามอาการแล้วก็รักษาตัวรวมทั้งปฏิบัติตามมาตรการที่ถูกต้องต่อไปค่ะ และล่าสุดนางเอกสาวโบเมลดาก็เกมแล้วเช่นกันนะคะได้แจ้งข่าวด่วนว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยเธอเผยว่าวันที่ หก เมษายนโบได้ทำการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า แบบ เอ ที เค ผลออกมาเป็นบวกค่ะจึงได้เดินทางไปทำการตรวจแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ เพื่อยืนยันผลอีกครั้งซึ่งผลออกมาว่าพบเชื้อโควิด สิบเก้า โดยโบก็ได้รีบแจ้งให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องได้ทราบเรียบร้อยแล้วแล้วก็ต้องขอโทษทุกคนที่ได้รับผลกระทบด้วยค่ะ